โครงการจิตอาสากองทัพบกรวมใจกันบ้างค่ะที่มีการลอกต้อกระจกผู้ยากไร้4ทับภาคค่ะเทิดไทย72พรรษาค่ะผันอีเป็นผันปรือมั่งนะการช่วยเหลือเป็นปรือไปติดตามกันในรายงานพิเศษค่ะ
ครับ อืม ติดตามกันได้นะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 72 พรรษา วันนี้ครับผมยืนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้มีโครงการสำคัญโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า จิตอาสาทบร่วมใจ ลอกต้อกระจกผู้ยากไร้ 4 ทัพภาค เทิดไท้ 72 พรรษาองค์ราชัน ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดูแลผู้ป่วยต้อกระจกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 กองทัพบกโดยกรมการแพทย์ทหารบก จัดโครงการจิตอาสากองทัพบกร่วมใจ ลอกต้อกระจกผู้ยากไร้ 4 ทัพภาค เทิดไท้ 72 พรรษาองค์ราชันขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีปัญหาต้อกระจก และไม่มีสิทธิ์รักษาจ่ายตรง หรือประกันสังคม ให้เข้าถึงระบบการรักษา ผ่าตัดลอกต้อกระจกใส่เลนส์แก้วตาเทียม ผ่านโรงพยาบาล ในสังกัดกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราได้รับนโยบายจากกองทัพบกนะโดยกรมแพทย์ทหารบก ซึ่งจะทำโครงการเทิดพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับเนื่องในจากที่ว่าพระองค์ท่านมีพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษานะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการลอกต้อกระจกแก่ว่าผู้ป่วยกลุ่มที่ยากไร้โดยเราทำทั่วทั้งประเทศนะครับแบ่งเป็น 4 ทัพภาคแล้วก็ 1 ส่วนกลางที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลเราก็เป็นส่วนหนึ่งของในภาคใต้นะครับเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเรามีหลายเคสที่เราทำไปนะครับ ก็เป็นการเพิ่มช่องทางหรือเพิ่มโอกาสในการรักษา
โรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลทั้ง 37 แห่ง ที่ดำเนินโครงการจิตอาสากองทัพบกร่วมใจ ลอกต้อกระจกผู้ยากไร้ 4 ทัพภาค เทิดไท้ 72 พรรษา เพื่อส่งเสริมและเพิ่มการเข้าถึงบริการ ลดภาวะแทรกซ้อนและลดความพิการ ตลอดจนเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้สามารถเข้ารับการรักษาเนื่องจากปัญหาโรคต้อกระจกในผู้สูงวัยทำให้เกิดปัญหาในการมอง เช่น ตามัว มองรอบดวงไฟเป็นแสงสะท้อน มองเห็นภาพเงาซ้อนกัน ส่วนใหญ่มักเกิดจากการเสื่อมตามอายุ
โรคต้อกระจกเนี่ยมันก็เป็นโรคสำคัญที่ว่าทำให้ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุเนี่ยครับมองการใช้งานผิดปกติไป ในตัวกลุ่มนี้พอเราได้ทำการผ่าตัดรักษาเนี่ยเขาสามารถที่ใช้ชีวิตได้ปกติ ทานอาหารได้เดินไปมาได้ช่วยเหลือตัวเองได้ผมว่าอันนี้เขาก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้ว
สำหรับโรคต้อกระจกเป็นภาวะที่แก้วตาภายในลูกตาเสื่อม จนมีลักษณะขุ่นขาวจากปกติที่มีลักษณะโปร่งใสเหมือนกระจกเมื่อแก้วตาขุ่นขาวก็จะมีลักษณะทึบแสงทำให้บดบังแสงที่จะผ่านเข้าไปในตา แสงจึงส่งผ่านเข้าสู่ลูกตาไปรวมตัวที่จอประสาท หรือเรตินาได้ไม่เต็มที่ทำให้เกิดอาการสายตาฝ้าฟางหรือสายตามัวคล้ายหมอกบังต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมของโปรตีนซึ่งเป็นองค์ประกอบของเลนตาทำให้เลนตาขุ่นและแข็งขึ้นมักพบมากในผู้มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป สาเหตุหลักคือความเสื่อมตามวัยโดยสัมพันธ์กับอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง หนึ่งในผู้เข้ารับการผ่าตัดในโครงการคือนายอดุลโต๊ะบายชายวัย 58 ปีซึ่งมีปัญหาตามองไม่เห็นทั้งสองข้างจากต้อกระจก ไม่ได้ประกอบอาชีพไม่มีรายได้ประจำอาศัยอยู่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี มีภรรยาและลูกคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆทั้งการเข้าห้องน้ำการรับประทานอาหารทั้งยังมีความผิดปกติทางการได้ยินอีกด้วย
ขอบคุณนายหลวงมากที่ว่าช่วย ประชาชนที่ว่ายากไร้ ทุกๆคน ขอบคุณกองทัพบกที่ช่วยเหลือทุกคน ช่วย ไปส่งช่วยไปรับ ช่วยเข็นช่วยดูแลที่โรงพยาบาล ขอบคุณกันมากๆจ้าน่ารักกันทุกคนจ้ะ
หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดต้อกระจกข้างขวาภายใต้โครงการจิตอาสากองทัพบกร่วมใจลอกต้อกระจกผู้ยากไร้4 ทัพภาคเทิดไทย 72 พรรษาองค์ราชันแล้ว ตาข้างขวาได้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งสามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตยังให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยต้อกระจกในรายอื่นๆให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ซึ่งเป็นการสร้างความหวังในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป
ผมขอขอบพระคุณกองทัพบก ที่จัดโครงการดีๆและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ของร.10ที่ทรงพระกรุณา ช่วยเหลือ ทำให้ ได้มองเห็นชัดเจนอีกครั้งขอขอบคุณ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในการดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรทุกหมู่เหล่าตามพระปฐมบรมราชโองการสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อันนำมาซึ่งความผาสุกแก่ปวงพสกนิกรชาวไทยสืบไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ธราวุฒิวิชดิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน